ค่ะเห็นว่าปลายปีจะไปอิตาลี
<laughs> เนี่ยเพิ่งรู้อะ <laughs> ไม่คือจริงๆอ่ะเหมือนเคยเคยคุยกันเล่นๆนะคะว่าแบบเออเราเราจะไปไหนกันดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็คืออย่างนุ่นเนี่ยยังไม่เคยออกนอกประเทศแบบเยอะมากไงคืออย่างมากไปทำไปทำงานยุโรปอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ได้ไปแบบว่าไปเที่ยวจริงจังไงส่วนใหญ่เราไปเราไปฟรีตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วคราวนี้เขาก็บอกว่าเขาชอบสกอตแลนด์อยากไปแบบบ้านบ้านเกิดเขากับอิตาลีที่เขาชอบมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมีความรู้สึก ไปที่ไหนก็ได้ขอให้ได้ไปอ่ะเออเราก็ไม่ได้พูดเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากอะไรเงี้ยแต่เนี่ยเพิ่งมารู้เหมือนกันว่าจะได้ไปเฮ้ยดีใจจังเลย
มีแซวๆว่าพี่หลุยส์จะไปขอแต่งงานที่นู่น
โอ้ยแต่งที่นี่ก็ได้ไหมขอที่นี่ก็ได้มาได้จะขอเออไม่หรอกค่ะนุ่นว่าเราแค่คงแบบ อยากไปเที่ยวมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะเออแต่ยังไม่รู้เลยว่าจะเมื่อไหร่นะคะ
ตอนนี้ ค่ะ ตอนนี้พี่หลุยส์มีแง้มๆไหมคะว่าเรื่องแต่งงาน
คือจริงๆเราเห็นหลายคนเพื่อนหลุยเนี่ยก็ก็ประมาณสิ้นปีก็จะแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็แค่เห็นแล้วเราก็มีความสุขไปกับเขามากกว่าค่ะยังไม่เพราะว่านุ่นเองก็ยังไม่ได้ถึงกับถึงขั้นคิดว่าแบบเฮ้ยมันถึงเวลาของเราแล้วอะไรเงี้ยคือตอนเนี้ยพูดตรงๆยังสนุกกับการเก็บเงินพอทำงานได้ไปซื้อซื้อในสิ่งที่แบบเป็นเหมือนอสังหาเออมันกำลังสนุกอยู่ที่หาเงินได้แล้วปั๊บใช้เงินเป็นอ่ะคือไม่ได้ใช้ช้อปปิ้งไม่ซื้อของอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนเนี้ยตอนเนี้ยกำลังสนุกอยู่กับตรงเนี้ยไม่ว่านุ่นกับหลุยเองก็ตามอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคนุ่นว่าเนี่ยกำลังเริ่มละพอเราหาเราไม่ได้ซื้อของแบบของเล่นแล้วอะเราซื้ออะไรที่มันเป็นแบบต่อยอดแล้วอะค่ะพอหลังจากนี้ไปเนี่ยถ้านิ่งขึ้นมาอีกนิดนึงเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันแต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
เรียกว่าวางแผนอนาคตของเรา
คือเราไม่ได้เราไม่ได้วางแผนร่วมกันหรอกค่ะแต่เรามองว่าต่างคนต่างต่างวางเพราะว่าอย่างของหนูเองเนี่ยเขาทำงานมาปั๊บแทนที่จะแบบมอไซค์ของแต่งมอไซค์ของแต่งรถอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มหาที่ดินซื้อที่ตรงที่ดินเก็บไว้ ไอของเขาก็ส่วนของเขาค่ะของของนุ่นเองก็แบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือเราเราแข่งแข่งกันทำอ่ะไม่ได้แข่งกันหรอกคือก็พยายามช่วยกันทำอะไรประมาณเนี้ยค่ะอืม
อันนี้ทำเป็นธุรกิจเลยไหมคะหรือว่าทำเก็บไว้เป็นส่วนตัว
อืมซื้อเก็บไว้มากกว่าค่ะซื้อเก็บไว้เผื่อว่าวันหนึ่งถ้ามันไม่ได้ใช้แล้วมันมันขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ได้ถูกไหมคะเออของแบบนี้
ถ้าสมมติว่าไปอิตาลีแล้วพี่หลุยคุกเข่าขอแต่งงานจริงๆนี่จะ say yes ไหมคะ
เฮ้ยจะเสียเย็ดปะล่ะเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ก็ไม่รู้เนาะยังไม่เกิดขึ้นเรื่องของอนาคตอืม
แล้วพี่หลุยส์จะจริงจังกับเรื่องนี้มากเลย
อุ้ยหลุยจริงจังกับทุกเรื่องค่ะเฮ้ยอย่าก็ไม่หรอกค่ะนุ่นว่าแบบเราเราดูไปนุ่นก็คาดเดาไม่ได้เนาะเพราะนุ่นพูดตอนนี้แบบเอออาจจะมั้งหรืออะไรเงี้ยคือนุ่นก็ไม่รู้หรอกว่าสไตล์หลุยคือแบบอารมณ์ไหนอะไรเงี้ย ไปนู่นอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้เผลอๆไม่ได้ไปด้วยซ้ำหรืออะไรเงี้ยงานเยอะไงคะอืม
อืมผู้ใหญ่มีแย้มๆไหมคะทางฝั่งพี่นุ่น
ไม่เลยค่ะพ่อแม่นุ่นปล่อยให้เป็นสิทธิ์ของนุ่นคือเราเป็นอย่างนี้กันมาตั้งแต่นุ่นเป็นเด็กแล้วอ่ะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเออเราเราที่นุ่นเป็นยังยังเป็นอยู่ทุกวันเนี้ยที่ไม่รู้สึกกดดันอะไรเลยเพราะหนึ่งพ่อแม่นุ่นไม่เคยกดดันพ่อคุณแม่คุณแม่หลุยเขาก็ เขาก็เรื่อยๆอะค่ะเออเขามีลูกชายสองคนเนาะเขาก็อย่างอย่างว่าคือแบบ คนใดคนหนึ่งก็ต้องไปก่อนอะไรเงี้ย ไม่เราก็ไม่รู้เขาเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าต้องแต่งจริงที่ซื้อนี่คือปลูกเรือนหอเลยไหมครับ
โอ้ยไม่หรอกค่ะนุ่นว่า ของแบบนี้คือเหมือนเหมือนทุกคนก็ที่ทราบๆกันถ้าเรามีเงินอะเนาะเราก็อยากซื้อซื้อที่ที่มันเป็นธุรกิจอะแหล่งธุรกิจไว้อะไรเงี้ยเผื่อวันดีคืนดีเราจะรู้เหรอใครจะมาซื้อเราทำห้างหรืออะไรอย่างงี้ป่ะเราก็ไม่รู้อะไรเงี้ยค่ะมีเงินก็ เล่นปิงปอง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเราก็มันนิ่งๆของเราอย่างเงี้ยค่ะนุ่นก็ทุกวันนี้นุ่นก็ทำงานปีนี้ถือว่าทำงานหนักกว่าทุกปีอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าปีที่แล้วก็ว่างก็ไปอยู่กองเขาอื่นเขาไงเออปีนี้ก็ว่างไปไหนไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกดี
มีแบบคุยเล่นๆไหมคะโอ้วันงานแต่งเราจะเป็นแบบนี้ธีมนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าคุยเล่นจริงๆคือเป็นอะไรที่เรียบมากอ่ะคืออาจจะแทบจะไม่ได้บอกใครเลยด้วยซ้ำถ้าจะแต่งอะไรเงี้ยคืออันนี้สำหรับนุ่นนะคือเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันเรามีความรู้สึกเราปวดหัวมากการที่ต้องแบบเฮ้ยผ้าปูโรงแรมอะไรผ้าปูแบบไหนของแจกแบบไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราแค่เรามีความรู้สึกมันเป็นแค่เรื่องของคนสองคนที่วันหนึ่งแต่งปั๊บก็ต้องอยู่ด้วยกันไม่ใช่ว่าแบบมาอยู่รวมกันกับแขกหรืออะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งเลิกกันก็มีแค่สองคนที่ต้องรับผิดชอบถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแบบอย่าหาว่าเห็นแก่ตัวเลยถ้าถ้าถ้าเกิดขึ้นมาจริงๆก็คงแบบเรียบง่ายที่สุดอะค่ะพี่ชุดแทบจะไม่ต้องจำเป็นต้องใส่ชุดแต่งงานด้วยซ้ำมั้งอะไรเงี้ยเออไม่ได้วาดไม่ได้วาดฝันว่าว่าจะต้องแบบ ชุดแต่งงานสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเออให้แค่มันสมบูรณ์แบบ เรามีความสุข happy ในวันนั้นเราก็พอใจแล้ว
ทุกวันนี้ถือว่าความรักราบรื่น
happy ขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะว่ายิ่งพอเราผ่านเวลาไปปั๊บเรายิ่งโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆปั๊บเราก็ยังมีความสัมพันธ์กับคนคนเดิมอยู่มันก็ยิ่งทำให้เราเรียนรู้อะไรมากขึ้นไปกว่าเดิมรู้จักเขามากขึ้นกว่าเดิมมันยิ่งทำให้ทุกอย่างมัน มันค่อยๆเรียบง่ายไปลงไปเรื่อยๆอะค่ะคือไม่ไม่ต้องการแบบ ไม่ต้องการอะไรแล้วอะคือเหมือนทุกวันนี้ไม่ได้ต้องการไม่ต้องการแต่งงาน <laughs> ไม่ต้องการอะไรเพราะว่ามันเหมือนมันอยู่ด้วยกันจนแบบ เออมันลงตัวไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหลือปรับแค่นิดๆหน่อยๆนิสัยที่แบบใจร้อนหรือปากไวหรืออะไรอย่างเงี้ยเออแค่นั้นเองค่ะ
กี่ปีแล้วคะพี่นุ่น
ค่ะไม่เคยนับเลยค่ะเพราะมันมันไม่รู้ว่าจะนับมันจะเริ่มจากนับจากวันวันไหนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้เราไม่เคยมีวันวันนัด ครบรอบวันคบกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่เคยก็ไปปล่อยชุดไปเรื่อยๆคือนุ่นมันคนง่ายๆง่ายมากๆอ่ะคือไม่ได้อยากต้องไปกินข้าวข้างนอกไม่ได้อยากวันว่างจะต้องไปหาร้านอาหารอร่อยอร่อยกินกันข้าวกะเพราส้มตำก็กินได้อะไรอย่างเงี้ยคือแค่คือมันง่ายจริงอ่ะคือนุ่นเป็นคนที่แบบไม่ได้ไม่ได้ ออกไปข้างนอกนุ่นเครียดด้วยซ้ำอ่ะเพราะนุ่นไม่อยากแต่งตัวคือเวลาเขาบอกชวนไปกินข้าวร้านอาหารดีๆอ่ะเราจะเราต้องแต่งตัวยังไงอ่ะคือแบบปกติเราใส่เสื้อยืดกางเกงยีนไงถ้าเราต้องใส่แฉกปะหรือคือมันเป็นเรื่องยากสำหรับนุ่นอ่ะนุ่นไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือนุ่นคิดเยอะมั้งกับการแต่งตัวการที่ต้องออกไปเจอคนอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะแบบ เออต้องควงหลุยส์สกอตออกไปอ่ะเราไม่รู้ว่าอ้าวแล้วถ้าแต่งโทรมอ่ะโดนด่าได้โดนโดนด่าตลอดอะไรอย่างเงี้ยคนนี้อ๋อแฟนหลุยอะไรอย่างเงี้ยเออบางทีเราก็เลยคิดเยอะเราก็เลยขอว่า ถ้าจะจะกินข้าวจะเจอกันหรืออะไรเงี้ยก็เจอที่บ้านดีกว่าเพราะว่าถึงสุดท้ายปั๊บเดี๋ยวเพื่อนมาเฮฮาสนุกกว่าเยอะสนุกกว่าการที่ออกไปข้างนอกแล้วแบบเราต้องมีเป็นเป้าสายตาคนที่แบบเฮ้ยนั่นนั่นนั่นหลุยเฮ้ยนั่นแฟนหลุยหรืออะไรเงี้ยเราไม่ชอบเราอึดอัดมันก็เลยขอแบบเออถ้าเจอกันก็อยู่ก็เจอที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะทำอาหารกินก็ได้หรือสั่งข้าวกินก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องหรูมากอะไรเงี้ยค่ะ
หลายคนถามว่าช่วงนี้พี่ดูผอมลง
ลดน้ำหนักค่ะถ่ายบางระจันด้วยแหละตัวดำปีเลย ก็คือก็คือลดน้ำหนักเพราะว่าดูสิคะดูพี่เก๋สิคะผอมเพรียวแล้วแบบเดี๋ยวนุ่นเป็นยักษ์ไงเพราะปกตินุ่นจะอวบกว่านี้ไม่ใช่คำว่าอ้วนนะเขาเรียกอวบก็จะจะช่วงนี้ก็จะลดน้ำหนักแล้วพอดีว่าโชคดีหลุยเขาลดน้ำหนักอยู่เหมือนกันค่ะก็เลยก็เลยทำให้แบบทั้งคู่อ่ะไดเอททั้งคู่คือกินอาหารที่เป็นประโยชน์ทั้งคู่ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาก็เลยเหมือนน้ำหนักมันลงเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ลงไปกี่โลครับ
สามสี่โลมั้งคะนุ่นไม่ลงเยอะหรอกเพราะว่าคือแค่ลงนิดหน่อยก็ดูเหมือนผอมว่าสูงไงคะ
อ๋ออันนี้
หุ่นทำอะไรหรือเปล่าคะพี่
อันนี้
อะไรนะคะ
จะฟิตหุ่นทำอะไรหรือเปล่า
อุ้ยไม่ถ่ายชุดว่ายน้ำไม่ถ่ายแล้ว <laughs> ไม่ค่ะแบบเพื่อละครแหละค่ะเพราะว่าหลายๆคนแบบในละครน้องๆใหม่ๆหรือเพื่อนๆแล้วน้ำหนักลงกันไปเยอะอ่ะคือแบบมีกิจกรรมทำออกกำลังกงกำลังกายอะไรเงี้ยแต่นุ่นเป็นคนไม่ค่อยออกกำลังกายไง
มันดูทำ
ทำได้ดีที่สุดคือลดอาหารอะไรเงี้ย
ทำให้เรากดดันว่าจะต้องลด
ก็นิดนึงอะค่ะเพราะว่าบางทีแบบเดี๋ยวนี้เนาะความสวยความผอมมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้จัดตัดสินใจเยอะขึ้นไม่ใช่ว่าแบบเล่นเก่งอย่างเดียวอะสมัยเนี้ยคือเรื่องของหน้าตาเรื่องของรูปร่างเรื่องของทุกอย่างมันรวมๆกันหมดอะเราก็ต้อง เรายังรับละครอยู่เราก็ต้องเขาเรียกอะไรพัฒนาตัวเองให้ให้ไปถึงแบบอย่างนั้นอะไรเงี้ยเป็นตัวเลือกที่สำคัญของเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้เราตัดสินใจที่จะลดเองหรือว่ามีผู้ใหญ่บอกให้แบบนู่นลดหน่อยนะอะไรเงี้ย
คือเมื่อก่อนเคยผอมไงคะเราถามว่าพอตอนนี้ปั๊บมันอวบไม่ใช่ว่าไม่รู้สึกตัวนะโอ้ยทำไมมันมาเยอะขนาดนี้แต่ว่าเหมือนคนคนอ้วนอ่ะที่บอกเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างนั้นตลอดจนถึงพอพอถึงเวลาปั๊บเอาน่ะต้องลงละแล้วประจวบกับทำงานเยอะด้วยค่ะมันก็พยายามกินน้อยๆเวลาอยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ยลดลดกาแฟเย็นแค่นี้ก็ลงแล้วเพราะวันๆกินแต่กาแฟเย็นอะไรเงี้ยเป็นปะล่ะเป็นปะล่ะเป็น
โอเคเนาะ
ไม่มีค่ะเขาถ้าถ้าผอมเขาก็ชอบให้ผอมแต่ไม่ให้ไม่ชอบให้ผอมแบบขาเป็นแบบตะเกียบอ่ะเขาไม่ชอบอย่างนั้นเขายังชอบให้ดูมีเนื้อมีหนังแต่ว่าคือให้มันมีทรวดทรงอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นก็ก็ก็ดีค่ะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรไม่ติง